สวัสดีจ้า ชาว FC โอ้ย นานแล้วเนาะ ไม่ได้รีวิว วันนี้ก็มีเวลามารีวิวให้ การทำไร่ทำสวนทำนาเนาะ มันก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วย ตัวช่วยจักหน่อยเนาะ จ้า วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี เองก็ไปเอามาจักคันหนึ่งแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวมีเงินไปเอามาใหม่ อันนี้เราก็มาทำไร่ทำสวนของเรา ค่ะ เอามาไว้ไถไร่ไถนานี่แหละจ้ะ เพราะว่าเวลาจ้างเขาแกเอ้ย รถไถมันก็ไม่ค่อยว่าง เนี่ยค่ะ คู่มือการทำไร่ทำสวนทำนา มันก็ต้องมีแบบนี้อะจ้ะ สำหรับการทำไร่ทำสวน ยังไงก็ฝากติดตามหนึ่งเด้อ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวการไถเนาะ ถ้าเขาให้ไปไถ เราจะไปไถ จะไปรีวิวมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง ยังไงก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดถูกใจให้เด้อ ขอบคุณผู้ติดตามหลายๆ จ้า อุตส่าห์กดติดตามให้ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณเด้อ